สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับทีเด็ดสกอร์สูงแรกบายจ๊าบนะครับ ประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 65 นะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลนะฮะสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกอีกแล้วนะครับ 1 คู่ที่เด็ดประจำค่ำคืนนี้นะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้เสมอมานะครับ แล้วก็กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด ที่เด็ดได้ทันทีนะฮะถ้ากดติดตามแบบธรรมดานะฮะมันก็จะไม่เด้งทันทีนะครับ ถ้ากดกระดิ่งอ่ะ มันก็จะเด้งทันทีนะครับ เวลา ได้มีคลิปใหม่ๆนะครับ ไปกันคู่ที่เด็ดนะครับ คู่เด็ดประจำค่ำคืนนี้ นะครับ ในรายการเยอรมันรีเจนนอลีกนะครับ เหนือนะครับ อันนี้จะเป็นลีกทางทิศเหนือของเยอรมันนะครับ ในรอบตีหนึ่งตรงนะครับ ระหว่างทีมเฟรนบวก08 แล้วก็ฮัมบูร์กเยาวชนนะครับ ที่อันดับ 6 เจอทีมอันดับ 4 นะครับ ไปดูสถิติเลยนะครับ สถิติทั้ง 2 ทีมนี้นะฮะฮัมบูร์กก็เคยชนะ 1-0 เอ้ย แสดงว่าสถิตินะครับ ทั้ง 2 ทีมเนี้ย ดูจากอันนี้ไม่ใช่นะฮะ เฟนเบิร์กอ๋อใช่ใช่ ฮัมบูร์กเคยชนะ 1-0 นะครับ แล้วก็ เฟนเบิร์กชนะ 2-0 แล้วก็ฮัมบูร์กชนะ 2-1 แล้วก็เฟนเบิร์ก ชนะ 2-0 แล้วก็ฮัมบูร์กชนะ 4-3 นะครับ ดูจากสถิติแล้วนะครับ เปลี่ยนกันแพ้เปลี่ยนกันชนะนะครับ แต่ว่าเราดูในครึ่งแรกนะฮะครึ่งแรกเนี่ยมีสกอร์ 3 นัดจาก 5 นัดล่าสุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ7 ลูก 2 ลูก 3 ลูก 2 ลูก 1 ลูกนะครับ คู่ล่าสุดเนี่ยเจอกันชนะกันแค่ 1 ลูก แต่ว่ามีสกอร์ในครึ่งเวลาหลังนะครับ ผลงานล่าสุดของเฟรนเบิร์กนะฮะเพิ่งไปเสมอกับไอทักนอร์ นอร์เดสเต็ดนะฮะ 2-2 นะครับ แพ้นะฮะ SSV เชสเดโฮนะฮะ 2-3 แล้วก็ แพ้ TSV ฮาเวลเช่นะครับ 0-2 ชนะลูเบกนะครับ 1-0 ชนะรอสเทอร์เซนนะครับ 2-1 นะฮะ มีสกอร์สูงในครึ่งแรก 3 นัดจาก 5 นัดล่าสุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ สกอร์สูงเต็มเกม 3 นัดด้วยนะครับ ส่วนทีมฮัมบูร์กนะครับ ฮัมบูร์กก็เพิ่งไปเสมอกับ BSV เรเดน นะฮะ 1-1 แล้วก็ชนะ โทติเนียนะครับ 2-0 แล้วก็ชนะ แอสตาร์นะฮะ 3-1 ชนะซังเปาลี 5-1 ชนะเวเดอร์เบเมนนะครับ 5-1 นะครับ สกอร์สูง 3 นัดด้วยนะครับ และก็มีสกอร์ในครึ่งแรก 3 นัดจาก 5 นัดล่าสุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะสำหรับทีมนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ราคาคู่นี้นะฮะ เปิดมาที่ควบนะฮะหรือ 0.25 นะครับโอ้ราคาเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะฮะไหลลงจาก 0.90 เป็น 0.75 เนี่ย ฝั่งทางฮัมบูร์กเนี่ย 1.13 นะฮะมีโอกาสเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ทีมเจ้าบ้านน่าจะเฉือนชนะนะฮะ ที่ราคาต่อนะฮะ น่าจะชนะที่ 1 ลูกนะครับ คู่นี้นะฮะและก็ราคาพูเนี่ย ราคาพูมันไหลลงด้วยนะครับ จาก 2.05 เป็น 1.95 เนี่ย แล้วก็ฝั่งทีมฮัมบูร์กเองก็ไหลขึ้นจาก 2.88 เป็น 3.20 แบบนี้ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่เจ้าบ้านจะชนะเป็นอย่างมากนะครับ และก็สูงต่ำเต็มเกมนะฮะ ตอนนี้มันไหล น้ำเท่าราคาเท่าเดิมนะครับ 3 ลูกเท่าเดิม แต่ว่า ราคาน้ำมันไหลเป็น 0.93 ทั้ง 2 ฝั่งนะฮะ ถ้าราคาแบบนี้นะฮะ โอ้โห สกอร์สูงนะครับ ถ้าราคาแบบนี้ สังเกตว่า 0.9 ทั้ง 2 ฝั่งเนี่ย มันจะเป็นสกอร์สูงนะครับ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสวันนี้ ทีมเจ้าบ้านน่าจะบุกไปชนะนะครับทีมเจ้าบ้านน่าจะเปิดต้อนรับการมาเยือน น่าจะบุกชนะนะครับ และก็ครึ่งแรกนะฮะ ครึ่งแรกคาดว่าจะมี 1 ประตูนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ อาจจะมีประตูที่ 2 ที่ 3 ตามมา ถ้าสกอร์ถ้าราคาน้ำแบบนี้มีโอกาสที่จะเป็นสกอร์สูงที่ 4 ลูกนะครับ อาจจะชนะกันเยอะนะฮะคู่นี้ อาจจะสกอร์ที่ผมคาดไว้เนี่ย น่าจะเป็น 2-1 หรือ 3-1 หรือ 3-2 เลยนะครับ แต่ว่าถ้าวันนี้ เจ้าบ้านโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมนะฮะน่าจะขาดลอยนะฮะ เช่น 3-0 หรือ 4-1 เลยก็ได้นะฮะวันนี้ ถ้าจะให้เกินราคาต่อนะครับ ราคาสูงนะครับ คู่นี้นะฮะ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในรอบตี 1ตรงนะครับ วันนี้คู่ดึกอีกแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายถ้าท่านใดต้องการ สนใจนะฮะเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ก็สามารถ แอดไลน์เพื่อขอเข้ากลุ่ม VIP ฟรีได้เลยนะครับ ก็มีทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ทีเด็ดสูงแรกสูงเต็มนะครับ ก็มีทีเด็ดแฮนดิแคปด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ